แต่เริ่มคู่แรกนี่ก็ไฮไลท์มาก่อนเลยนะครับเบรนท์ฟอร์ดครับเจอกับ manchester united นะครับเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยล่าสุดเนี่ยไปแพ้ฟูลแลมมาหนึ่งต่อสามครับในในเกมคาราบาวคัพนะครับ อ่าขอโทษขออภัยแล้วไปแพ้มาในเกมเยือนแพ้ในลีกมานะครับแต่ล่าสุดเนี่ยชนะจุดโทษแอสตันวิลล่ามานะครับในเกมคาราบาวคัพพูดผิดนะครับไม่มีปัญหาบาดเจ็บอะไรนะครับคีแอนดูน่าจะใช้ตัวผู้เล่นหลักๆก็มีเควินชาเด้นะครับอีกอร์ติอาโกมิเกลดัมสการ์ดยามอยาโมยุกนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน แนวรับนี่เหมือนเดิมอีธานพินนอกเซฟฟันเดนเบิร์กนาธานคอลลินส์เคลเคอร์ ส่วนแมนยูเนี่ยถ้าเราเห็นในเรื่องของตัวเจ็บก็จะมีลิซันโดที่ กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ฟิตกับเกมนี้ เกมล่าสุดยูไนเต็ดกลางสัปดาห์พักยาวไม่มีเกม <laughs> ชนะเชลซีแล้วพัก ก็น่าจะได้เขาบอกว่าสามตัวรุกน่าจะได้ตัวที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือมาเตอุสกุนญ่าไบรอันโบโมครับที่กลับมาเยือนถิ่นเก่าเบนจามินเชสโกบรูโน่จะปักหลักแดนกลางเหมือนเดิมพี่เม้ง แต่ทีเนี้ยคู่กลางจะเปลี่ยนคาเซมิโร่ที่โดนแบน มาเป็นอูกาเต้ แนวรับก็จะโยโรกลับลงมา มองว่ายังไงพี่
อืม ตอนเนี้ยสิบเอ็ดตัวแรกมันเข้าที่แล้วนะ
อ่า
เป็นโครงเกินครึ่งทีมแล้ว
ครับ
อยู่ที่ว่า กองกลางเนี่ยคุณจะใช้กาเซมิโร่หรืออูกาเต้ วิงแบ็คขวาเนี่ย ถ้าดาโลหายเจ็บกลับมา
ควรจะใช้
จะยาวๆไหม หรือคุณจะใช้มาสลาวี หรือคุณจะใช้อามัด
อืม
มีแค่สองตำแหน่งเนี้ยที่เหลือเนี่ยมันลงล็อกหมดแล้ว
อืมประตูอ่ะประตูเนี่ยอันเนี้ยผมตามคาดการสื่อมีเซเนลัมเมนอาจจะนะแสดงว่าอาจจะได้ออกสตาร์ทสักที
ไม่หรอกผมว่าคือ ประตูมือหนึ่งก็คือมือหนึ่งถ้ามึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่ละสัปดาห์เนี่ยไม่ใช่แล้วเพราะมันต้องอาศัยความคุ้นชินกับกองหลังด้วย
เพราะมันเตะกันมาตลอด
อ่าเวลาเล่นร่วมกันส่งคืนประตูจังหวะจากโคน
ครับ
คือ ลัมเมนเนี่ยผมไม่รู้นะว่านัดต่อไปมันจะได้เล่นไม่เล่นเนี่ยแต่ที่คุณใช้บายินดีสองนัดเนี่ยแสดงว่ามึงคือมือสองแล้ว
อืม เพราะเขายึดไปแล้วว่าไอ้บายินดีปีนี้เป็นมือหนึ่ง
ลัมเมนอ่ะอ่า อ่า ซื้อมาเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์เนี่ยรวมทุกอย่างเนี่ย ซื้อมา ผมก็งงว่า มึงก็เสียเงินนะซื้อมาเสือกซื้อตัวสำรองมาประตูสำรองมา
เออ แล้วซื้อมาไม่ไม่ถูกอ่ะพูดถึงยี่สิบล้านปอนด์กับประตูเลย
อ่า อ่า คือมันเหมือนกับว่าคุณต้องการกำจัดโอนาน่าออก
<laughs>
กูก็เลยซื้อประตูใหม่มาให้เร็วที่สุด
อ่า
แต่ทำไมมึงไม่คิดล่ะว่า
เอาที่มันดีๆเลยได้ไหม
ซื้อซื้อมือหนึ่งเลยไหม
เออ
อันนี้คืออีกอีกข้อหนึ่งที่ผม
กังขาอยู่
ติอีนีออสเนี่ยว่ามึงเสียเงินทั้งทีเนี่ยยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์มันไม่ได้ถูกนะเว้ยประตูเนี่ย
อืม
เออทำไมมึงไม่ซื้อให้แบบ
ดีๆหน่อย
เอามาใช้งานเลยใช่ไหมให้ชัดเจนอ่ะก็คือไม่ชัดเจนอ่ะ
อ่ะ ก็ยกตัวอย่างแล้วก็คุยกันเรื่องซิตี้อ่ะผมว่าการที่ได้ดอนนารุม่ามาก็ชัดเจนแก้เลยจบตรงจุด
อืม ก็นั่นแหละคือจะไปซื้อใครกันแล้วแต่แต่ว่าซื้อมาเพื่อมาเป็นสำรองเพื่อเอาโอนาน่าออกแล้วหาตัวมาสำรองเหรอ
ทีเดียว อืม เพื่ออะไร <laughs> เออนะอ่ะมองว่าคู่นี้ พี่เม้งมองว่ารูปเกมจะเป็นยังไงครับเบรนท์ฟอร์ดอ่ะผมไปตามสถิติมานิดนึงแล้วกันว่าสามนัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเจอกับแมนยูเนี่ยพวกเขาไม่เคยแพ้
อืม
เออ
เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเปลี่ยนโค้ชก็จริงนะแต่ว่า character ยังอยู่แข็งแรงดุดันแล้ว
ครับ
ลูกทุ่ม
อืม
แม่งทุ่มไกลเข้าไปหมด
ครับ
แต่มุมมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแมนยูจะเจอลูกนี้
ซึ่งอาแมนยูไม่ชอบลูกบอมด้วยนะ
<laughs> จะเจอลูกนี้
จะรอดกลับบ้านได้ไหมพี่
แต่ผมมองว่า แมนยูเนี่ยจะชนะเกมนี้
เฮ้ยอืม
คือ หลายอย่างมันเข้าทางแล้วแล้วมันเป็นเกมที่สำคัญ
อ่า
เบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ได้ว่าเก่งกาจอะไรมากมายอ่ะ
ครับ
เออเป็นเป็นทีมที่คุณชนะได้
อืม
ถ้าคุณจะต่อยอดพิสูจน์ตัวเองเกมนี้ต้องชนะ
ครับ
มีคุณย่าเอมโบโมเชสโก้มีบูโน่ มันน่าจะมีสักลูกสองลูกนะ
อ่ะผมก็มองว่าจริงๆแมนยูจะชนะได้แต่ผมมองว่าน่าจะเฉือนเฉือนเพราะว่าผมมองว่าสุดท้ายยังคงมีโควต้าเสียประตูทุกนัด
อืม
อันนี้มองว่าแล้วก็ภาพรวมของเบรนท์ฟอร์ดเท่าที่ดูมา สี่ห้า นัดอะ มีโครงเดิมพี่เม้งบอกจริงแต่ว่าประสิทธิภาพลดลงเพราะว่าวิซ่าไม่อยู่เอมโมไม่อยู่ชัดเจนว่ามันประสิทธิภาพเกมรุกลดลง ผมก็มองว่าแมนยูถ้าจะชนะต้องชนะเกมแบบนี้ น่าจะเฉือนได้ครับ
อืม
อ่ะทีนี้ไปต่ออีกคู่หนึ่งผมว่าคู่นี้สนุกพี่เม้งเชลซีกับไบรตัน เชลซีเนี่ยล่าสุดแพ้แมนยูก็จริงแต่ว่ามันเป็นด้วยแท็กติกที่เขาเลือกที่จะเปลี่ยนเร็วเกินไป
อืม
ในมุมผมนะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้พวกเขาแหละไปพ่ายแพ้มาโคพาเมอร์มีอาการบาดเจ็บอยู่แต่ว่าอาการ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ล่าสุดเท่าที่เช็คดูเนี่ยน่าจะให้โบนันเต้เนี่ยลงเป็นตัวจริงไปก่อนเพราะว่ากลางสัปดาห์เล่นมาก็ยิงประตูด้วยนะครับเจ้าเปโดเปโดเนโตเอสเตเอสเตวานี่ถือว่ามาในจังหวะที่แบบ ได้ลงไปเปลี่ยนเกมกับพี่แล้วว่าเล่นได้ดีมากได้ลงตัวจริงยาวนะครับช่วงหลัง คู่กลางเอนโซไกเซโดเหมือนเดิมแนวรับโตซินเทเวอร์ชโลบานะครับส่วนไบรตันเนี่ย เท่าที่ผมเช็คดูนะตรงนี้เนี่ยก็คงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับตัวบนก็เป็นจอร์จิโนรุตแต ยานคูบ้ามินเตครับมีกรูด้ามีมิโตมะบาเลบ้ากับอายารี เหมือนเดิมครับพี่ผู้รักษาประตูก็แฟร์บุคเคนนะแล้วก็ดังส์กับฟานเฮเค ตัวผู้เล่นเป็นยังไงบ้างกับคู่นี้จะออกมาเป็นแบบไหนพี่
อืม ไบรตันเนี่ยเวลาเวลาเดือดเวลาเอาจริงเนี่ยชนะได้ทุกทีมนะ
ครับ
แต่เขาไม่สม่ำเสมอ
อืม
อืมแต่เกมในบ้านผมยังเชื่อว่าดุดันแน่แล้วเล่นจากทีมใหญ่
อืม
ผมว่าไบรตันไม่แพ้นะ
ครับ
ไม่แพ้
ผมคิดเหมือนผมเลยวันนี้ผมดูมาก่อนออกจากบ้านเนี่ยผมก็มองว่าไบรตันเนี่ยเวลาเจอทีมใหญ่มันจะมีพลังแฝง แล้วเวลาเจอแบบนี้เนี่ยแล้วหลังๆเนี่ยต่อให้ไบรตันเจอเชลซีจะแพ้บ้างแต่แพ้เฉือนตลอด ดังนั้นผมมองว่าไบรตันเนี่ยมาสู้ได้ดีเกมนี้แล้ว ด้วยคู่กลางว่าน่าจะแข่งโดยคู่กลางเพราะว่าผมรู้สึกว่าบาเลบ้าเจอกับไกเซโดเนี่ยมันดูเวทเวทใกล้ๆกัน ผมว่ามุมเสมอสูงคู่นี้น่าจะเสมอแบบมีสกอร์นะในมุมผมนะครับ ข้ามไปดูหนึ่งคู่คู่นี้ก็มีประเด็นกันตั้งแต่ช่วงก่อนปิดซัมเมอร์อยู่แล้วในตลาดซื้อขายก็คือ คริสตัลพาเลซกับมาร์เกฮีและลิเวอร์พูลซึ่งเมื่อวานผมดูข่าวล่าสุดเนี่ยอันนี้ผมเชื่อ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันที่บอกว่าเกฮีเขาบอกว่าหมดสัญญาเขาก็จะไม่ไปลิเวอร์พูลแล้วเพราะเขาเหมือนแบบอันนี้มีข่าวนะไม่ใช่ผมพูดนะเขาบอกว่าเหมือนเขาไปโทษว่าลิเวอร์พูลอะ ทำเรื่องช้าจนไม่ได้ย้าย อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่แน่ๆพรุ่งนี้พาเลซ พร้อมจัดทัพใหญ่ในการเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแนวรับเนี่ยแม็กแซงลาครัวมาร์เกฮีคริสริชาร์ดพร้อมแดนกลางวอลตันฮิวจ์ตัวรุกมาเตต้าคามาดะนะครับเดเวนี่ ที่จะเป็นตัวหลักเพราะว่ามันมีตัวเจ็บอยู่อิสมาลาซาผู้นี้เจ็บอยู่นะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเท่าที่ผมเช็คดูก็แหมอาจจะเสียดายอีกิติเก้ที่แกทำไปโดนแดงงงๆซะหน่อยนะครับแต่ว่า แฟนลิเวอร์พูลก็สบายใจได้ว่าอเล็กซ่าอีซักยิงแล้วลงด้วยเกมนี้นะครับตามการคาดการณ์โซโบก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับกักโปซาร่ากาเวนเบอร์แมคคาลิสเตอร์อยู่เหมือนเดิมก็เท่ากับลิเวอร์พูลเนี่ยเท่าที่ดูตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่นับฟริมปงแทบจะเป็นชุดใหญ่นะครับ พี่เม้งบอกว่าลิเวอร์พูลจะไปเข็นพาเลซได้ไหมช่วงหลังเจอไม่ง่ายครับ
อืม คู่นี้ <coughs> ตอนหลังเจอกันบ่อยแล้ว
ใช่
เดี๋ยวจะเจอกันอีกในคาราบาวครับนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งเจอช่วงคอมมูนิตี้ชิลด์มา
อ่า เดี๋ยวจะเจอในคาราบาวครับอีกรอบสี่ประกบมาเจอกันอีก
ครับ อ่า อ่า
รู้ทางกันอย่างดี ให้เรามองกลับไปเกม Community Shield อ่ะ
ครับ
ที่พาเลส ตีเสมอได้แล้วมาชนะจุดโทษอ่ะผมว่ารูปเกมยังไม่แตกต่างกัน
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าเพิ่มเติมคือมีอีซักเข้ามา
นี่แหละความหลากหลายในแดนรุก
อ่าเพิ่มเข้ามา มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าพาเลสเนี่ยระบบทีมดีทีมเวิร์กแน่นแข็งแกร่ง
อืม
สู้ได้
ครับ
อืม สู้ได้
อืม
ผมว่าไม่น่าแพ้ อืม
เอาผมผมมองว่าสู้ได้แต่ว่าผมว่ามาตรฐานลิเวอร์พูลดีกว่านิดๆแล้วกัน
อืม
ผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะบุกไปเฉือนได้แต่ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบยิงอะไรเยอะแยะ เอามองลิเวอร์พูลดีกว่า
อืม
สำหรับผมนะ ผมชอบตัวบนมากกว่ามีมี option เยอะกว่า
อืม
นะครับ ไปดูอีกหนึ่งคู่ดีกว่าคู่นี้ลีดส์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธ ลีดส์เนี่ยล่าสุดโอ้โหเอาจริงผมก็คิดว่าเกมนั้นนะวูฟเจอลีดส์มันควรจะต้องกลับมาปรากฏว่าบุกไปอัดเลยนะลีดบุกไปอัดมา สามหนึ่ง นะครับแต่ว่ายังขาดตัวหลักอย่างอาโอทานากะวิเฟตยอนโตแดนเจมส์ที่ดูแล้วยังไม่ฟิตสำหรับเกมนี้นะครับตัวเลือกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดี ซี แอล น่าจะยืนปักหลักไปก่อนแบรนดอนแอรอนสันนะครับโอกาฟอร์ แดนกลางชอลองสตาฟสแตชแล้วก็ฝั่งอีธานอัมบาดูเนี่ยน่าจะปักหลักแล้ว
อืม
แนวรับก็บาร์คาวสตาลกับจอห์นโรดอนโจโรดอนนะครับส่วนบอลมัดโอ้โหอันนี้ผมก็ต้องให้เครดิตกุนซืออย่างอิลาโอล่านะพี่เม้ง คือเราคุยตลอดว่าแกเสีย back four ไปเลยนะ ทีนี้แกปั้นใหม่ครับมีเจมส์ฮิลเนี่ยมีไอ้พวกมาร์กอสซาเนซี่ที่กลับมามีไอ้ ทุบแฟร์พวกนี้ทำได้ดีนะครับแดนกลางอเล็กซ์สกอตไทเลอร์ดัมส์นะครับแล้วตัวรุกยังมีเซมันโยเอบานิวสันมาคัสทาเวเนีย แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าจัสตินไคเวิร์ตจะออกสตาร์ตตัวจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้เขาให้เดวิดบรูคไปก่อน พี่เม้งว่าบอลหมัดจะยังเก็บฟอร์มตรงนี้ไปเยือนลีดได้หรือไม่ครับ
อืมบอลหมัดเนี่ย พอเปลี่ยนอ่ะเห็นไหมกองหลังหายไปสามประตูหายไป แต่ระบบยังอยู่ไง
อืม
สุดท้ายฟุตบอลเนี่ย เอานักบอลมาใส่ระบบเนี่ยที่อีลาล่าทำเนี่ย
ครับ
จะเสียตัวไหนก็แล้วแต่แต่ระบบยังอยู่ คุณเลือก นักบอลให้ตรงสเปค ในระบบของคุณเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปต่อได้
นั่นน่ะสิ
อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่า เป็นบทพิสูจน์อีกอีกครั้งหนึ่ง สำหรับฟุตบอลทีมเล็กไปต่อได้ เสียตัวหลักเสียอะไรไปยังไปได้ ผมว่าบอลหมัด ดีกว่าลีด มีโอกาสบุกชนะได้
อืม เออ
อืม
ผมก็มองคล้ายๆกันผมว่าบอลหมัดเนี่ยที่แล้วเจอนิวคาสเซิลเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือพยายามรุกแล้วแต่ว่าเหมือนมันยัง รุกไม่สุดด้วยความที่นิวคาสเซิลเขาก็มีตัวที่รอสวนอยู่เหมือนกันดังนั้นผมก็เลยมองว่า เขาก็เลยพยายามเอาในหนึ่งแต้มแต่เจอลีดเนี่ยผมเชื่อว่าลีดด้วยสไตล์การเล่นเนี่ย เล่นในบ้านบุกใส่คนอื่นตลอด น่าจะเจอช่องสำหรับบอลมัดผมว่าบอลมัดน่าจะบุกไปเฉือนได้เหมือนกันเหมือนกับพี่เม้งนะครับ ไปดูแมนซิตี้กันบ้างซิตี้นะครับล่าสุดเนี่ยไปเสมออาร์เซนอลแบบต้องบอกว่าหลังพิงฝาในช่วงท้ายอ่ะเป๊ปก็บอกเองว่าแรงมันหมด เพราะว่ากำศึกหนักมานะครับดังนั้นเกมนี้เนี่ย เป๊ปเองก็ต้องเช็คผู้เล่นพอสมควรเพราะว่ากลางสัปดาห์เนี่ยคาราบาวครับ มันมีเรื่องของการบาดเจ็บของเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์ แต่ว่าเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยเขาเชื่อว่าฮาแลนด์จะลงได้พี่เม้ง
อืม
ดังนั้นถ้าฮาแลนด์ลงได้จะเข้าแก๊ปเลยครับมีโฟเดนโดกูฮาแลนด์แดนกลางโรดี้แบร์นาโดทิชนี่ไรเดอร์อันนี้แค่สามตัวหกตัวข้างบนเนี่ยครบและมีข่าวอีกว่าจอห์นสโตนจะฟิตกลับมาสำหรับเกมนี้สำหรับซิตี้นะครับส่วนเบอร์ลี่เนี่ยดูแล้วก็คงใช้ตัวเดิมนะครับก็มีไลฟอสเตอร์ไจดอนแอนโทนีมีสองจอชครับจอชคูเลนจอชโลลองที่คุมแดนกลางครับ บุกมาเยือนแมนซิตี้ ไหวไหมครับเบอร์ลี่ของสกอตต์ปาร์เกอร์
อืมไม่ไหวครับผมดูแล้ว <coughs> ไม่ไหวด้วยคุณภาพนักฟุตบอลเนี่ยแมนซิตี้อาจจะ
อืม
ไม่ได้ดีมากแต่ คุณภาพนักบอลเนี่ยเปลี่ยนเป็นประตูได้
อืม
การเล่น play สอง play เบอร์ลี่ตั้งรับแน่น ระยะยาวอ่ะจะเสร็จ
เออผมก็
ผมดูแล้วน่าจะ น่าจะไหลลื่นด้วย
คือ ด้วยความที่เล่นในบ้านซิตี้ด้วยมั้งถ้าผมมองคล้ายๆพี่เม้งแล้วพอดูจากแผง back four ตรงนี้แล้วกันของเบอร์ลี่เนี่ย คนที่คิดว่าน่าจะเร็วสุดสำหรับผมก็คือไอ้คายวอลเกอร์ซึ่งก็อายุอานามเยอะแล้ว ดังนั้นพอไปเจอเจเรมี่โดกูเนี่ยผมบอกเลยว่าหนักหนักทุกทีมดังนั้นผมว่าซิตี้น่าจะนับหนึ่งนับสองไปได้แบบสบายๆในมุมผม น่าจะเห็นตรงกันว่าซิตี้ครับน่าจะเจอเบอร์ลี่แล้วแบบทะลุทะลวงได้สบาย ไปดูอีกหนึ่งคู่เดียวครับ โอ้โห เจ้าป่าเจอแมวดำ ฟอเรสต์ครับ เปิดบ้านเจอซันเดอร์แลนด์ ก็ต้องบอกว่า ฟอเรสต์ของอันเก้เองเนี่ย เปิดฉากมาตรงนี้ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ แม้ว่าจะมีลุ้นอ่ะวันที่ไปเจอสวอนซีนำก่อนก็สุดท้ายไปแพ้จุดโทษอีกนะครับ เกมนี้เนี่ยตัวที่ดึงมาใหม่ยังใช้ไม่ได้คือดักลาสลุยยังเจ็บอยู่ไม่หายนะครับ ดังนั้นตัวรุกของเขาก็คงจะใช้ตัวเดิมก็มีคริสวูดมีมอร์แกนกิฟส์ไวท์นะครับแดนเอนดอยคาลัมสันโอดอย อิวานมาซังการเร่แล้วก็จะมีไอ้ทางด้านของเอเลียตแอนเดอร์สันยืนคุมกลาง แนวรับถือว่าครบอยู่ได้ซีเจนโก้มาเติมแบ็กซ้ายแทนโอลาไอนาด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ส่วนซันเดอร์แลนด์อ่ะผมว่าจับตามองที่กองหน้าอีซิดอร์โอ้ตัวนี้เล่นดีมาก แดนกลางอย่างเจ้าชาก้า หรือจะมีฮาบิบดิอาร่าอีกตัวพวกนี้เล่นดีมากๆซันเดอร์แลนด์ออกสตาร์ทดีมากพี่เม้ง
อืม
มาเจอเจ้าป่าที่ยังเป๋อยู่ น่าจะออกมาเป็นแบบไหน
ซันเดอร์แลนด์เล่นดีมาก ล่าสุดเนี่ยผมนั่งดูที่เล่นกับแอสตันวิลล่าเสมอ
ศัตรูอ่า ครับ
สิบตัวเนี่ยนะ
สิบตัวแต่โคตรสู้
อ่าเป็นระบบระเบียบมีวินัยมี character ฟอเรสเนี่ยแอนเข้ามายัง มันน่าจะ ปรับตัวได้แล้วนะ แต่นี่ก็สามเกมแล้วตกรอบคาราบาวอีก
ไม่ชนะเลย ครับ
ผมชอบซันเดอร์แลนด์มากกว่า
นี่ไงนี่ไง
อืม ผมว่าซันเดอร์แลนด์ไม่แพ้นะ
โอ้โหคิด
รับแล้วสวน
คิดเหมือนผมเลยคือคือผมว่าแดนกลางพอได้ชาก้ามาเหมือนมันคุมจังหวะการเล่นของน้องๆได้สำหรับซันเดอร์แลนด์เนี่ย และไออีซีดอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหจากวันนั้นที่เห็นนะ ขยันวิ่งเป็นกองหน้าที่บี้มาก แล้วผมว่ากองหลังฟอเรสชุดนี้มัน ดูแล้วมันไม่ชอบตัวที่แบบมาจี้จี้อ่ะ ดังนั้นผมมองว่าซันเดอร์แลนด์น่าจะบุกเสมอได้แล้วกัน
อืม
นะครับฟอเรสของอันก็หนักใจต่อไป